สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการผัดกะเพรากุ้งแบบง่ายๆนะครับ ใส่หมูใส่หมูนิดนึงนะครับ มาดูเครื่องปรุงกันครับ มีใบกะเพรากุ้ง แล้วก็หมูสับ แล้วก็พริกแกงครับ เอาหม้อตั้งไฟใส่น้ำมันครับ พอน้ำมันเดือดแล้ว ก็นำเอาพริกแกงที่เราตำนะครับ ไปผัดให้หอมครับ นี่ครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ พอหอมแล้วก็เอาหมูสับลงไปผัดก่อนนะครับ ผัดให้หมูสุกครับ จากนั้นนำกุ้งลงไปผัด รอให้กุ้งสุกครับ พอกุ้งสุกแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว น้ำตาล ผงปรุงรส ผงชูรสนิดนึง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำมันหอย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย พอใส่ใบกะเพราลงไปแล้วนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ไม่ต้องทิ้งไว้นานครับ เพราะกลิ่นกะเพรามันจะออกหมดก่อนนะครับ นี่กำลังหอมครับ ถ้าใบกะเพราสุกกว่านี้ก็จะไม่ค่อยหอมแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ